วันนี้เราอยู่กันในตามหา Mommy Long Legs กันอีกแล้วอ่ะพี่เอก
ว่าแต่ว่ามีตัวอะไรเข้ามาใหม่เยอะแยะเลยสินะ
แน่นอนว่าจะต้องมีมาใหม่เยอะมากนี่ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างก่อนเดี๋ยว
เฮ้ย โอ้
มดที่มาใหม่ดูท่าทางนี่เลยเห็นไหมน่าจะเป็น Mommy Long Legs ที่แบบคอยาว
มัมมี่ลองเล็กคอยาวเหรอ
นี่ ใช่มาใหม่ แล้วก็มีตัวเนี้ยตัวสีฟ้า เฮ้ยมีแบบตัวอ้วนด้วยอ่ะ
อืม
เยอะมากเหมือนกันนะ แต่แบบว่าพวกเราจะหาเจอหมดไหมเนี่ย
โห
<laughs> เฮ้ย พี่เอก มีเป็นแบบผีด้วยอ่ะ
มีผีด้วยเหรอ
อ๋อแล้วก็มีแบบตัวสีฟ้าตัวเนี้ยพี่ฝนจำไม่ค่อยได้แล้วอ่ะ ตัวสีฟ้าตัวนั้นอ่ะ
พี่ฝน มันมีแมวด้วยนะ
มีเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหทำไมเยอะขนาดนี้เนี่ย
โหนิวเพียบเลย
งั้นเอาเป็นว่าพวกเราคงจะต้องออกตามหากันแล้วล่ะนะ
อืม
พี่เอกพี่เอกมานี่เร็ว ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อะไรอ่ะ
ทางนี้มีหนมเค้ก
เฮ้ยขนมเค้กรวบรวม
มีหนมเค้ก เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลอยลอยอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง มาใหม่
นี่ไง
นี่แบบง่าย
ว่า อยู่ไหนเนี่ย
ปึ๊บ
นี่นี่นี่ให้ดูเป็นไง
เป็นแล้ว นี่เป็นเหมือนกัน โห นี่ไง Mommy Long Legs งานปาร์ตี้หรอ
ใช่แล้วดูดิมีลูกโป่ง3ลูกด้วย
โห ถ้ามันมีงานปาร์ตี้แบบนี้เราจะต้องออกไปปาร์ตี้ข้างนอกดีกว่าไหมอ่ะ
มันไปไงอ่ะ
นี่ไงก็ teleport ไปนี่ไง
<laughs> เอาเป็น
เดี๋ยวเราไปปาร์ตี้ข้างนอกนี่ข้างนอก
อย่างนี้เลยนะ
ไปเลยใช่
ข้างนอก
outside ข้างนอกโรงงานกันดีกว่า ไปดูซิว่าข้างนอกเขามีอะไรใหม่ๆเฮ้ย
อ๋อ
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย มือตื้อๆเลยพี่ฝน
เออมืดตื้อๆเลยอ่ะ เขาบอกว่ายินดีต้อนรับใช่ไหม
ใช่แล้วยินดีต้อนรับ
งั้ นพวกเราก็เข้าไปกันดีกว่า เนี่ยทางเนี้ย ที่มันมีรถอะไรมาใหม่เนี่ย
<laughs> มันรถแบทแมนป่ะนะ
รถแบทแมนเหรอ
นี่มันรถค้างคาวอ่ะ
เฮ้ย รถค้างคาวน้ำมันหมด
ใช่ไม่มีน้ำมัน
น้ำมันหมดแล้วเราจะเติมน้ำมันให้เขายังไงอ่ะ
โหนี่น้ำมันแพงขนาดรถค้างคาวยังน้ำมันหมดเลยเหรอ
งั้นเอาเป็นว่าเราต้องตามหาน้ำมันให้เขาละมั้ง
เราไปหาน้ำมันได้ที่ไหนแล้วพี่ฝน
ไม่รู้ดิ ตรงนั้นมันมีบ้านเหรอ เป็นปั๊มน้ำมันเปล่า
เฮ้ยมีใครกระดึกกระดึกกระดึกอยู่ตรงบ้านด้วย
มันเป็นปั๊มน้ำมันเดี๋ยววิ่งไปดีกว่า
วิ่งเลยเหรอ
เออกดชิปวิ่งไปเลยปื๊ดปื๊ดเลยนี่ถึงแล้วเฮ้ย
ทำไมเหนื่อยแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเห็นอะไร
อะไรอ่ะ เฮ้ย
เนี่ยเหมือนเห็นอะไรเลย
ชะแรง
เออมีแฉลง เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ชะแรงนี่ปกติแล้วเนี่ยต้องเอาไว้งัด
พี่ฝนงั้นลองเข้าไปดูข้างในบ้านดูดิ เออใช่นะจอร์จ
หา
เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในบ้านกันดีกว่า งัดอันนี้เปล่าอ๋อนี่ไงจริงด้วย
งัดหน้าต่าง
นี่เลย
<laughs> งัดหน้าต่างเลยเหรอ
เออเป้งเลย
เรียบร้อย
โป๊ะเลย เฮ้ยได้อะไรมา
นั่นอะไรอ่ะ
เนี่ยอะไรอ่ะ โอ้โห
หือ
เฮ้ยเป็นมัมมี่เหรอ
เป็นเอ็กโพอลิซาเบธ
เฮ้ยเดี๋ยวมัมมี่ตัวนั้นเขาสีอะไรอ่ะ
สีเทาๆขาวๆอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นมีเลยพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็นมัมมี่ผีหรือเปล่าอ่ะ
เหรอนี่ไง
อยู่ตรงไหนอะอยู่ข้างบนเลยเหรอ
นี่ไง อันแรกสุดเลยสุดขั้ว
อันแรกเลยเหรอ
ใช่ เฮ้ยนี่มันคุณยายแกรนนี่ชัด
เดี๋ยวขอเปิดดูโอ้นี่ไง ไหนขอดูหน่อยเออใช่แฮะ
ๆใช่ไหม
เออคุณยายแกนนี่อ่ะ
คุณยายแกรนนี่ชื่ออลิซาเบธเหรอ
งั้นเดี๋ยวออกไปข้างนอกคุณยายแกนนี่หรือลูกเขา
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ฉันคือลูกคุณยายแกรนนี่ เริ่มหลอนตัวเองแล้วกลับดีกว่า
เปลี่ยนกลับไปเหมือนเดิมเหอะ
เริ่มหลอนตัวเองแล้วแต่เดี๋ยวนะพี่เอกพี่ฝนสังเกตเห็น
อุ้ย เห็นไหนอ่ะ
ปูน
พูดไหนอ่ะ
เลย มาตามมา
เฮ้ย นั่น
นี่ไงข้างบน
เขาปีนมาทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เขาปีนนั่นเป็นมัมมี่
อ้าวนั่นมันมี่เหรอพี่เอกนึกว่าคน
เป็นมัมมี่เดี๋ยวรถข้างคาวรอเดี๋ยวนะ
วิ่ง
ในถ้ำก็น่าเข้านั่นน่ะ
วิ่งไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยว
เหนื่อย
ต้องปีนขึ้นไปบนหลังคาเฮ้ยวิ่งแซงเราแล้วอ่ะ
เหนื่อยแก เฮ้ยเฮ้ยพี่ฝนมีตู้โทรศัพท์อะไรด้วยตรงนี้
เดี๋ยวขอปีนขึ้นไปก่อน
จะปีนขึ้นหลังคาก่อนเหรอ
ใช่ปีนขึ้นหลังคาก่อนนี่
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้นี่ไง ได้มาแล้ว
ตัวอะไรเนี่ย
นี่มัมมี่ทอล
มัมมี่สูงเหรอ
ใช่มัมมี่ตัวสูงอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อันนี้เราก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้เปล่ามัมมี่ตัวสูงอันนี้เปล่า ใช่ไหมอ่ะ
อันเนี้ยเหรอ
นี่ไง เจอแล้วเนี่ยข้างๆเนี่ยข้างๆกัน
ข้างๆกันของพี่เองไม่เจออ่ะ
นี่ไงเจอแล้ว
ใช่ตัวนี้ไหม
อ้าวเดี๋ยวเฮ้ยแล้วนี่เรามาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วพี่ฝนไม่อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ไหนไม่รู้ นี่เราไปอยู่ไหนอ้าวเราไปอยู่นอกอวกาศเหรอ
อ้าว เฮ้ยแล้วพี่เอกอยู่นี่ได้ไงอ่ะคนเดียวเนี่ย
อะไรนี่งง
เนี่ยยื
เอาเดี๋ยวออกไป
นกระโดกกระเดกอยู่ข้างตู้โทรศัพท์เนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวออกไป
ใช่ไหมใช่ตัวนี้ไหม
ใช่มัมมี่ทอล
อันเนี้ยลองเล็กชัดๆเลยเห็นป่ะ
เนี่ยลองเล็กเดี๋ยวขอเปลี่ยนมั่ง กลายเป็น อันหยัง <laughs> พี่ฝนเปลี่ยนไม่ได้สงสัยพี่ฝนโดนอันนี้แล้วแน่นอนเลยอ่ะ
ตัวสูงมากเลย โดนอะไรอ่ะ
โดนมัมมี่เมื่อกี้หลอกเอาอะดิ
ฮะ
งั้นเดี๋ยวไปหากันต่อดีกว่าพี่เอกนี่อะไรนี่
ไม่รู้เห็นอยู่ในตู้โทรศัพท์แอบอยู่
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย
กระดาษชำระ
ต้องการกระดาษทิชชู่เหรอ
เขาต้องการกระดาษชำระ
ต้องการกระดาษทิชชู่
เอากระดาษทิชชู่ให้ฉันหน่อย
เดี๋ยวหาให้นะ
โอ
เปิดประตูได้
้ ป่านนี้เปื้อน
ให้เราเปิดได้
เรียบร้อยแล้วเปื้อนเรียบร้อยแล้วป่านนี้
เดี๋ยว นี่อะไรเฮ้ยพี่เอก มีเนี่ย
แมวฟอป้า
ฟอปป้า
เฮ้ยหลงเกมแล้วแหละ
ดูท่าทางเขาไม่มีความสุขอ่ะ
โหนี่เราต้องตามหาอะไรมาให้กันเนี่ย
หรือว่าเขาจะหิวอ่ะ
นั่นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ นู่นเหรอ ลองไปดูดิ อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
กล่องอะไรไม่รู้พี่ฝน Poppy Playtime
กล่องของเล่นเหรอ
เฮ้ย
ลองไปให้เขาเล่นดูดิ
<laughs> เอาให้เล่นได้ไหม
นี่ลองให้เล่นดูดิ
แมวจ๋า
ให้ได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ได้อ่ะ
Mommy Long Legs ฟอปป้า
ได้ Mommy Long Legs ฟอปป้ามา
ดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ
ได้เฉยเลยพี่เอกลองเปลี่ยนให้ดูหน่อยเร็ว
<laughs>
พี่เอกเปลี่ยนให้ดูเร็วมัมมี่ฟอปป้าเป็นไง่
อยู ไหนอ่ะ
เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะทุกคน
เจอแล้วเจอแล้ว
นี่เอาตามมาตามข้าพเจ้ามามัมมี่ฟอปป้าตามข้าพเจ้ามาเร็วเร็วเร็ว
เอา ซะงั้น
เร็วเร็วตามมาตามมาตามมานะตามมา
ในนู้นมีอะไรอีกไหม
ในนี้มีอีกเปล่า
ข้างหลังนี่มีอะไรไหม
มีไหมมีไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
เดินยากมากเลยมันเป็นสี่เหลี่ยม
ไม่มีก็ออกกันเถอะ นี่ออกมาแล้ว
เฮ้ยรอเดี๋ยวไอ้พี่เอกไม่มีมือ
มาแล้วมาแล้วเอาออกได้ไหมนี่
<laughs>
โหดูดิสีสันสวยแสบสวงเลยแอบทำไม
แสบ แสบตาดีไหม
แอบอยู่ทำไม
ไม่ได้แอบมันไปชนเอง
เอางี้ดีกว่าสงสัยเราจะต้องตามหากระดาษทิชชู่ให้เขาอ่ะเดี๋ยวเขาจะออกมาไม่ได้
ไปหาที่ไหนล่ะกระดาษทิชชู่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะต้องวิ่งวนอยู่แถวนี้เฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะขาวๆ
ไหนกระดาษทิชชู่เปล่า
ไม่รู้ดิขาวๆเดี๋ยวไปดูก่อน
วิ่งแล้ว มันเหนื่อยแล้วมันก็วิ่งต่อไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ไงแกนกระดาษทิชชู่
มี หอมอสระอา
เฮ้ยมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง
มีหมาเฝ้าอยู่แล้วนี่อะไรอ่ะ
อ๋อเขาบอกเขาอยากได้กระดูกเหรอ
นี่ไงกระดูก
แล้วเอากระดูกไปให้อ่ะ
นี่ไง ให้แล้วเรียบร้อย
แล้ว
ได้ฟอปป้าคุณหมาวูบมาเปลี่ยนนี่เปลี่ยนให้ดูหน่อยเปลี่ยนให้ดูหน่อย
<laughs> เอางี้เลยเหรอ หาหมาก่อนนะหมาอยู่ไหน
หาหมา
นี่ป่ะ
ไม่เจอมีไหม
นี่ไหมใช่ไหม
ใช่ไหมอ่ะไหนดูดิเอ้ยใช่อยู่
ใช่ไหม เออเออ
ใช่อยู่โอ้โอ้น่ากลัวน่ากลัว
เออ เออ
น่ากลัวใช่ไหมเลย
กลับตัวเดิมดีกว่าไม่มีตัวดีๆให้เปลี่ยนแต่ตัวไม่ดี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วหมาอยู่ตรงไหนนะ
ฮะ
นี่หรอนี่ไงนิวจริงด้วย
ใช่ขึ้นนิวมา
เออนี่ไงขึ้นนิวมาแต่ว่าพี่ฝนเปลี่ยนไม่ได้อะไม่รู้เป็นอันหยังนะสงสัยต้องแบบ reset ออกไปก่อนนะแต่พี่ฝนไม่
พี่ฝน
reset หรอกเสียเวลา
ใครมา ตัดรูไว้ตรงเนี้ยรูหมารอดเนี่ย
รูหมารอดเหรอก็ต้องออกเลย
เออ มันจะอยู่ในถ้ำเหรอน้ำมันอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอะ
ต้องการเนื้อ
ต้องการเนื้อโอ้โห
โอ้โหที่นี่ต้องการหลายอย่าง
ทำไมมีแต่ที่ต้องการแล้วแถวนี้ไม่มีให้หรือไงเนี่ย
ที่นี่ต้องการหลายอย่างเลยอะทุกคน
ออกไม่ได้พี่ฝนเฮ้ยไปทางนี้ได้แฮะ
ทางนี้ไปได้เปล่า
ไปได้เฉยเลย
ทางนี้ไปได้แล้วมันมีอะไรอ่ะ
ติดแล้ว
มันติดแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวนะเนื้อนี่เราต้องไปหาข้างใน ในนู้นไหมในโรงงานอะ
ในโรงงานเหรอ
ต้องไปนู่นนะโรงอาหารนะถึงจะมีเนื้อใช่ไหม
โรงอาหารเหรอเออก็ลองไปดูก็ได้นะ ต้อง teleport ไปหรือเปล่า
มันวิ่งเข้าก็ได้ไหมครับ
วิ่งเข้าอันเนี้ยเหรอในโรงงานเนี่ยเหรอ
เออ
ลองเข้าไปดูสิ
เผลอๆอยู่มันแถวนี้ละมั้ง
เฮ้บ เข้ามาแล้ว เข้ามาในนี้แล้ว
เจอไหมต้องการอะไรอะเนื้อใช่ไหม
ไม่ ต้องการเนื้อนี่ไงร้านค้ามีบ่
พี่ฝนนี่มันอะไรอะ
ต้องการน้ำมันกระดาษทิชชู่
นี่คืออะไรอะ
อะไรอ่ะ
ข้างหน้าเนี่ยมันมีแบบเหมือนที่ให้
ชามข้าวหมาไง
ชามข้าวหมาเอาไปทำอะไรอะ
เคยได้มาแล้วไง
เอาเหรอเอาลืมไปแล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเจอ
เจออะไรอะ
นี่ร้านค้า
ร้านค้าไหนของพี่ฝน
เจอแล้วฮักกี้วักกี้สีเขียวมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เอกอยู่ไหนเนี่ยอ้าวเดี๋ยว
วิ่งไปไหนยืนอยู่เนี่ย
เอายืนอยู่นี่เหรอ
อ่า
เนี่ยพี่ฝนเป็นได้แล้วกว่าจะเป็นได้โอ้โหตั้งนาน
ฮะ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 เออเออ
<laughs> เฮ้ยอันนี้วิ่งเร็วด้วยอ่ะพี่เอก
เออเร็วแต่เร็วไม่มาก
อันนี้วิ่งเร็วอันนี้วิ่งเร็วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่านะ
เราไปที่ไหนต่ออ่ะ
ที่ไหนต่อดีอ่ะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลอง teleport ไปอันนี้ดีกว่า ไปที่เดิมอ่ะทางเข้าอ่ะ game station อ่ะ
อืมเกมมาเตชันเหรอ
สถานีเกมอ่ะ สถานีเกมที่เป็นจุดเริ่มต้นน่ะนี่ไงเรามาถึงที่นี่แล้วอ่ะ
สถานีเกมหมอ
เอามายังมายัง
พี่เอกหาไม่เจอเอา
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้านั่นไงเพื่อนเบคอนกำลังเข้าไปข้างในนั้นแล้วอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ดูท่าทางจะมีของ
มีของเงี้ยเหรอ
เนี่ยนี่อะไรเนี่ยดูท่าทางจะมีของ เปิดประตูเปิดแล้ว ยังไงยังไงเพื่อนกำลังตามหาอะไรไม่รู้
เปิดสิเออ ฮะ
น่าโอ้ยหายวิ่งหายไปแล้วอ๋อตัวนี้เราได้แล้ว
เราได้นานแล้ว
ใช่เราได้แล้วเดี๋ยวเรามาทางนี้ดีกว่า
เนี่ยเหรอ
แปะ
แปะ
เข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปทางไหนดีอ่ะ
เออ
ขวาหรือซ้าย ซ้ายดีกว่า
ฮะ
ทางนี้ดีกว่าทางซ้ายเฮ้ยเหมือนเจอเหมือนเจอ
เหมือนเจอตรงไหน
นี่เหมือนเจอเหมือนเจอเหมือนเจอ
เจออะไร
ชามข้าวน้องหมา
เฮ้ยนี่ทำไมเฮ้ยนี่นอนกันอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเจอจริงเหรอ เฮ้ยเจอจริงอ่ะ
เอานี่พี่เอกนึกว่าเป็นคนที่เปลี่ยนร่างแล้วนะ
เดี๋ยวเจอจริงเจอเนี่ยเจอเนี่ยเจอเนี่ย
มันชื่อว่าอะไรอ่ะ
พีเจ
พีเจเหรอ
ใช่เนี่ยพีเจนี่เนี่ยพีเจนะดึกกระดึกดึกดึกกระดึกดึกดึก
เฮ้ย เราไม่ได้ได้ไปแล้วเหรอพีเจอ่ะ
มีพีเจตัวเมื่อกี้ชามข้าวหมาเมื่อกี้เห็นเปล่า
มันต้องเป็นพีเจตัวนี้เปล่า
ตัวไหนอ่ะ
ตัวยาวๆเนี่ยที่งอๆเนี่ยเออของพี่ฝนมันตัวสั้น
ตัวยาวๆเหรอคอยาวๆเหรอไหนอยู่ตรงไหน อ๋อเนี่ย
ๆนี่ต้องเป็นแบบวงๆเป็นเลขหกเนี่ย
โอ้เป็นวงเนี่ยนะโอ้โหเฮ้ยเหมือนหนอนเลยอ่ะ
เกะกะชะมัดเลย
เหมือนหนอนเลยอ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย Broken Freak อยู่
โอ้เหมือนหนอนเหมือนหนอน เดี๋ยวนะเหมือนเจอเฮ้ยเหมือนเจอนี่เหมือนเจอ
อืม เจออะไรกัน
นี่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวกลับไปเป็นตัวเองก่อนแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ
มันดูเกะกะชะมัดเลยพี่ฝน
นี่ เฮ้ยเจอแล้ว
ไหนนี่อะไรอ่ะ
เจออันหยังนี่
เฮ้ย สเมิร์ฟ
เฮ้ย สเมิร์ฟนี่ไงตัวที่พี่ฝนบอกตัวสเมิร์ฟตัวสีฟ้า
อยู่ไหนอะเนี่ย
สเมิร์ฟเป็นตัวมาใหม่
สเมิร์ฟสเมิร์ฟ
ใช่นี่เราเป็นอันนี้ไหมตอนแรกที่พี่ฝนเป็นไม่ได้อะ ตอนนี้เปลี่ยนได้แล้ว
มัมมี่ สเมิร์ฟ
ตอนนี้เปลี่ยนได้แล้วเป็นมัมมี่ ใช่ไหม เราก็ หาสเมิร์ฟเนี่ยพี่เอก
ปัญหาคือพี่เอกหาสเมิร์ฟไม่เจอดิเจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างบนเลยปะโท
สเมิร์ฟอยู่ไหนนี่ สเมิร์ฟอยู่ข้างบนเลยเหรอ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไง <laughs> ได้มาแล้ว
<laughs>
ได้มาแล้วอ่ะ
พี่ฝน
ฮะ
พี่เอกว่ามันไม่ค่อยคล้ายสเมิร์ฟเท่าไหร่นะ
มันเหมือนเลยแหละ
ดูไปแล้วมันเหมือนท่อประปาที่บ้านเลยอะ
ท่อบาวาไหนอ่ะ
ท่อสีฟ้าที่บ้าน
อ๋อท่อพลาสติกเหรอ
เออเนี่ยท่อต่อตรงข้องอเนี่ยใช่เลย
เออใช่เลยใช่เลยใช่เลย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันประตูอะไรอ่ะประตูสีดำเหรอ
มันประตูเสียมันเขียนว่าโบเคน
อ๋อ งั้นสงสัยเราต้องหาอะไรมาเปล่า
ต้องหาอะไรมาซ่อมก่อน
ต้องหาอะไรมาซ่อมแล้วนี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้รูอะไรเข้าไปดูไหม
รูอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยเจอ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้
ต้องเป็นรังผึ้งพี่ฝน
ใช่ใช่เป็นรังผึ้งไปหารังผึ้งจากไหน
โห ไม่หาของเยอะจังนี่อะไรอ่ะใส่เทปฟิล์มวิดีโอถึงจะใช้ได้
ใส่เทป โอ้ my god งั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเรา ลองหาดูแถวนี้อีกสักแป๊บหนึ่งนะ
เราต้องไปทีละห้องไงพี่ฝน
ใช่ต้องไปทีละห้องเราจะไปทางไหนอ่ะ
ห้องเนี้ย อันนั้นลิฟต์
อันนั้นลิฟต์เราไม่ไปดีกว่า
อันอ๋อมันก็ทางเดียวกันนี่นะ
แปะแปะ
แปะหน่อยดิ
อ๋อนี่มันมีต่อแปะแปะ
อ้าวแปะแปะ
แปะแปะต่อ
เฮ้ยนี่ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยนั่นมันไอรอนแมนอะ
ไหนอ่ะ
เอาไม่ได้อะ
อ๋อเนี่ยเหรอแล้วเอาไงอ่ะ
ต้องไปทางนี้ป่ะ
มันต้องไปแปะแปะประตูตรงนั้นเปล่า
ไม่รู้พี่ฝนเฮ้ยนี่มันขึ้นไปที่อื่นได้ด้วยนี่อะไรอ่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันมีตัวอะไรอยู่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรเฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
มาดูดิ
ตัวอะไร
นั่นไงอยู่ตรงนั้นไง
เฮ้ยอะตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยปืด
ว้าวโห เป็นหนอนรถไฟเหรอ
เราจะไปยังไงอ่ะ
มันคือหนอนรถไฟใช่ไหม
เออเราไปไม่ได้เราต้องมีราง
เราต้องมีรางงั้นเราต้องหาราง
โอ้โห
โอ้โหหนอนรถไฟ
งั้นเราไปทางนี้กันดีกว่า
ต้องหารางรถไฟ
ไปได้ทางเดียวแล้วอ่ะ
ทางเดียวก็ทางเดียว เปิดแล้วใช่ไหมอ่ะเปิดแล้วเราก็ไป
ตามมาตามข้าพเจ้ามา
โอ้วันนี้ก็หาได้เยอะเหมือนกันนะตัวใหม่ๆอ่ะแต่แบบ ยังไม่ครบอะไรอันหยัง
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
อะไร เฮ้ย
นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย
ตกใจไหมอ่ะ
ตกใจ
เออ
เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เขาโผล่มาแวบแวบแวบแล้วเขาก็ไปอ่ะ
เราจะโดนเขาไหมเนี่ยโดนแล้วเป็นไรไหมอ่ะ
อ้าว เฮ้ยพี่เอก
เอาโดนแล้วตุยเลยเหรอ
พี่เอกไปอยู่ไหน <laughs> อะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยโดนแล้ว
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอา เดี๋ยวรับอะไร โอ้เขาให้เรารับอ๋อแต่เสียตังค์อ่ะนะ
ต้องหลบเขาใช่ไหมตัวนั้นถึงจะไปได้ใช่ไหม
อ๋อสงสัยต้องหลบเขาใช่จริง
อ้าวเดี๋ยวประตูทับหัว
เฮ้ยโดนอีกแล้วอ่ะ
โดนอีกแล้วงั้นเดี๋ยวพี่เอกไปทางนี้ดีกว่า
มันต้องวิ่งเร็วพี่เอกมันต้องวิ่งเร็ว
<laughs> โดนน่ะ
โอ้ยังไงก็โดนน่ะ
งั้นเราเอาตัววิ่งเร็วของเรามาดีกว่า แล้วพี่เอกก็เอามาตัวหนึ่งก่อน
ไปแล้วพี่ฝนวิ่งเร็วละไปดีกว่า
เอาตัวไหนมาวิ่งเร็วอะเนี่ย
ไหนไม่เห็นจะมีอะไรเลย
เอาปิดไม่ทันที่ฝน
เฮ้ยพี่ฝนหมดแรง พี่ฝนหมดแหละอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
โดนน่ะ
เจอแล้วได้แล้ว
ทำไมพี่ฝนได้อ่ะ
พี่ฝนวิ่งไปเลยพี่เอก
โธ
Mommy Long Legs Head ใช้วิ่งเร็วเลย
่ หรอ
ใช้วิ่งเร็ววิ่งเร็วๆไปเลย
วิ่งเร็วๆลืมไปว่าเราก็วิ่งได้
นี่ไงตรงนี้นี่เข้าไปเลยเข้าไปเลย
<laughs>
Mommy Long Legs Head อ้าว
อ้าว
<laughs> ตุยไปแล้วเดี๋ยวขอเป็นหน่อย นี่มาแล้วพี่เอกออกมาเลยพี่เอกออกมา
ออกไม่ได้
ออกมาเร็ว
ออกไม่ได้
ออกมาเฮ้
ออกไม่ได้
ยตุยอะตุยอะ
พี่เอกไม่ตุยสักหน่อย
โถ่เอ้ยอุตส่าห์จะหลอกสักหน่อยเพื่อนอยู่ไหนเพื่อน
นั่นไงเพื่อนวิ่งอะ
นี่เลยหลอกเพื่อนเลยแหล่ แหล่
เพื่อนไม่รู้เรื่อง
แหล่ หลอกเพื่อนนี่จะมาดันทำไมแหล่หลอกเพื่อนหลอกเพื่อน
พี่เอกว่า หัวเราโตเกินไปนะพี่ฝน
เนี่ยหัวโตจัดๆเลยอ่ะพี่เอก เหมือนในเกมที่พี่ฝนเล่นเลยอ่ะ
หิว
Mommy Long Legs หัวโตอ่ะ
หิวแง้วอ่ะพี่เอกอยากจะไปหาอะไรกินที่โรงอาหารแล้วอ่ะ
หิวเหรอ เอาไปก็ไป
โรงอาหารอยู่ไหนอ่ะ
ไปก็ไปงั้นเดี๋ยว teleport ไปโรงอาหารเลยก็ได้
เผื่อเจอไก่ด้วยนะ
โรงอาหารเหรอ
เรายังขาดอะไรกันน้ำมันมั่งไก่มั่งโอ้เยอะแยะไปหมด
ใช่กระดาษทิชชู่ด้วย
กระดาษทิชชู่อยู่แถวนี้ป่ะเนี่ย
เยอะไปหมดเลยไม่รู้ขาดอะไรมากมายขนาดนั้น
อันนี้อะไรอ่ะพี่ฝน
ไหนอ่ะ
เขาให้เอาอะไรมาวางก็ไม่รู้อ่ะ
เอาอะไรมาวางอีกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้โหปริศนาเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อนี่มันขนมไอ้เนี่ยขนมเจลลี่หนอนน่ะ
อ๋อนี่คว้ากล้วยไปกินก่อนเลย
ขนมเจลลี่หนอนหาอะไรแถวนี้ได้มั้งไหม
เฮ้ยนี่ใช่ไหมใช่ไหม
อะไรอ่ะ
นี่ไงขนมเจลลี่หนอนใช่ป่ะ
ไหนเออใช่ใช่
ใช่ไหม แล้วเราก็เอาเจลลี่หนอน
มีขนมปังด้วย
มาวางตรงนี้ฮะ
นี่อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด มีขนมอ๋อนี่ไงน่องไก่
วาง ไหนน่องไก่อะ
เนี่ยน่องไก่อยู่บนนี่อ่ะ
เฮ้ยพี่ฝน
เดี๋ยวเอาเจลลี่หนอนก่อน
แย่แล้ว เราต้องเอาไอ้นี่มาด้วยเนี่ยเอาไอ้นี่มาด้วยแล้วเอาอะไรนั่นน่ะแท่งๆนั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
มันมีสองอันน่ะ
เอาอะไรมาด้วยแท่งๆ
มันเป็นแท่งกลมๆเป็นทรงกระบอกอันนึงแล้วก็มี อันนี้ด้วยพี่เอกเอาไอ้นี่มาด้วย
เต็มแล้วพี่ฝนเต็มแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่ฝนเอาไปวางก่อนเอาเจลลี่หนอนมาวางก่อน
อันนี้ต้องวางก่อนวาง เราต้องใช้เจลลี่หนอนแล้วก็
อ๋อ เจลลี่หนอนเอาวางวางวาง
มันวางได้เลยเหรอ วางไม่ได้ไงมันขาดของ
วางแล้ววางแล้ว วางแล้ว
มันขาดของพี่ฝน
วางแล้ววางแล้วขาดอะไรอีกอ่ะ
มันต้องเป็นแท่งๆก่อนข้างล่างอะอะไรก็ไม่รู้อะ
แล้วก็เอาเจลลี่มา
ไอ้แท่งๆนี่คืออันนี้ว่ะไม่ใช่อ่ะ
นี่ เอาเจลลี่มาวาง วางแล้วเกือบได้แล้ว
มันมีขนมกลมๆอยู่ด้วยอ่ะ
เกือบได้แล้ว
วางได้แล้วเหรอ
เฮ้ยได้แล้วพี่ฝนปิดฝาแล้วเฮ้ยพี่ฝนได้ <laughs> พี่ฝนหยิบมาหมดทุกอย่างเลย
ทำไมพี่ฝนได้แล้วอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะไอ้หมดทุกอย่าง
มาอยู่ตรงชั้นนั่นแหละ
ตรงชั้นมีอะไรอ่ะกลมๆอ่ะ
มีหมดทุกอย่างกลมๆนั่นแหละเหมือนเป็นอะไรเค้กช็อกโกแลตเหรอ
เหรอ
นี่ไงพี่ฝนได้มัมมี่อันนี้มา
เขาบอก
มัมมี่ตัวอ้วน
เขาบอกว่าพี่เอกมีไอเทมนี้แล้วอ่ะ
นี่ไง ได้มัมมี่ตัวนี้มาเลยอ่ะ
มันเป็นไก่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะเอามาวางแล้วก็ได้เฉยเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ดูดิตัวโตมากเลยเนี่ยมัมมี่คนนี้กินเก่งนะ
ไหนอ่ะเขาบอกว่าอะไรอ่ะมันขาดอะไรไม่รู้แท่งๆเนี่ย
ขาดอะไรก็ไม่รู้เหรอ
เออมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อก็ไม่รู้เหมือนกันงั้นเดี๋ยวพี่ฝน teleport กลับไปที่เดิมก่อนดีกว่านี่กลับไปเหมือนเดิม
อ้าว
เดี๋ยว
โอ้พี่เอกยังไม่ได้อ่ะ
พี่เอก ในนี่ในนี่ ในนี่ ในนี่ในนี่
ไหนอ่ะ
ในนี่ในตู้เย็นมีของเปล่า
ในตู้เย็นเหรอเฮ้ย
ในตู้เย็น
เฮ้ย
เฮ้ยนี่จริงด้วยเห็นไหม
อะไรเนี่ย
ตู้เย็น
เฮ้ยมันเข้าแล้วเราจะเข้าไปเอาอะไรได้นี่ตัวอะไรเนี่ยพี่ฝนมีกล่องนมอยู่
ตู้เย็น อะไรอ่ะ กินได้เปล่าเนี่ยแก้หิว
เหรอกล่องนมเนี่ยเหรอ
มีกล่องนมมาใหม่เห็นไหม
New item ด้วยแต่มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวกินก่อนกินนมกันดีกว่าพี่เอกมาได้ตัวโตๆกินนะกินนะ
กิน
นี่กินแล้วกินแล้วโอ้โห
เออกินได้จริงๆด้วยแฮะ
ได้มัมมี่คอ ยาว
อะ กินแล้วคอยาว
มัมมี่ กินแล้วคอยาว
อยู่ไหนเนี่ยกินแล้วคอยาว ไม่ใช่ long leg แล้วอันนี้
เป็นคอยาว
เป็น Mommy Long Neck
นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห
โอ้ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหนี่หัวดองแดงดองแดงดองแดง
อะไร
อะไรเนี่ยโอ้
โอ้
แล้วตรงนู้นอะไรอ่ะพี่ฝน
โหสุดยอดไปเลย ตรงไหนอีกอะ
นั่นอะไร
โดดได้เหรอ
ไม่รู้มีแท่งน้ำแข็งอยู่เนี่ยไอ้หล่น
เฮ้ยหล่น
มันเป็นแท่งน้ำแข็งอ่ะ
โอ้โหโดดไปไกลโอ้โห
อ๋อ มันต้องขึ้นข้างบนก่อนใช่ไหม
นี่ไงนี่ไง
เราต้องเอาตัว Long Neck มากระโดดใช่ป่ะ
โอ้ย
นั่นแหละอันนี้ได้นะอันนู้นก็ได้ นะ
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
กว่าจะได้มาเหนื่อยใช่ไหมเลยเดี๋ยวขอกลายเป็นก่อนโอ้นี่ไง ท้าทายจริงๆด้วย
มามี่แช่แข็ง
โอ้ มามี่แช่แข็งกว่าจะได้กลับได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว teleport กลับไป game station ก็แล้วกัน
โอ้โห
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวมันเยอะเกินไปไหนสถานีเกมไหนนี่ไงเจอแล้ว โอ้ยวันนี้เราได้เยอะมาเหมือนกันนะเนี่ยนะ
เออว่าแต่ว่า
เด็กมายังอ่ะ
เพื่อนๆหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ
โอ้วันนี้เราได้มาเยอะมากเลยได้มาหลาย mod เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้าเรามาตามหากันใหม่กันแล้วกันนะทุกคน
อ่า
วันนี้บุยบุย
โอ้ยน้องไก่นี่ก็กินไม่ได้
เดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นคอยาวเอาเอมมี่เพิ่งมา
ไม่ค่อย เอมมี่
เอมมี่เพิ่งมาเดี๋ยวคอยาวนี่เป็นคอยาวนี่เป็นคอยาวนี่แหละนี่แหละนี่นี่นี่แหละนี่คอยาวสุดเลย
เอมมี่เพิ่งเข้าได้เหรอ
บ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบายนะทุกคน